มาครับพี่พี่
อาวินเหลือกี่วันนะ
ตามคุณเลือกแล้ว
ฮะ
เหลือกี่วันนะถึงมันจะรี
สี่ห้าวัน
อืม
นี่ครับ
กับคอมมานเดอร์สอง
ทีมยกภาพเป็นไฟ
สองสองดาว
หนึ่งดิฟสองดิฟใส่กล้องยิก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 
ต้นไม้กับปลาไหลโมเล่
เฮ้ยเราไม่ skin นี้
など恐れるに足らぬ。
เฮ้ย skin นี้กูนำโชคเว้ย skin เนี้ย
教頭は京にあら護衛はこの国あらず。
กูจำได้กูใช้ skin นี้แล้วกูชนะรัวๆ skin นำโชคกู
กูใช้ skin นี้เว้ยมาร์คกูใช้ skin นี้ด้วยใส่ง่ายเป็น skin เอิ่ม
เหลืออีกสิบวินาที
ต้นตำ
อันนี้เป็น skin แรกที่กูมี skin สองก็ตัวนี้ แล้วก็ไอเรียวม้าหัวฟ้าแล้วก็
天は高く鳥の飛び回るに任せ、
เรียวม้าหัวฟ้า
海は広く魚の飛び跳ねるに任す。
อ๋อของกู skin ที่กูใช้นั่นแหละคือ skin แรกที่กูได้รับมาของ
ไอ้เหี้ยแต่กูอยากได้อันนี้นะเว้ยไอ้เรียวม้าไอ้ที่มันหน้าหล่อๆ
อ๋อ
มันชื่ออะไรวะ เอส เอ็น เค ป่ะ
อืม ส้นตีนมากกูส้นตีนอย่างหนึ่งเว้ยคือวันสุดท้ายวันสุดท้ายกูจำได้ว่าแต้มกูยังนำอยู่เลยกูยังนำแต้ม top serv อันดับหนึ่งร้อยอยู่ประมาณห้าแต้มไอ้เหี้ยอยู่ดีพอกูตื่นมาอ้าวไอ้สัตว์ กูตก กูไม่ได้เม็ดเขียว
ซีซั่นหน้ากูเอาไฮอาเตะตัวเดียวก่อนไอ้เหี้ยตัวอื่นค่อยเก็บไอ้เหี้ย
ยินดีต้อนรับสู่อาร์ โอ วี
เดี๋ยวกู
รอพี่ตรงนี้ทุกวัน
ว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือแบบแม่งโคตรเหี้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
罪深き手に刀を握る資格などない。
ฝากดูแลป้อมด้วย
เต้นครับเต้นเต้น
ฝากดูแลป้อมด้วย
กู up skill ผิดไอ้เหี้ยกูกาย up หนึ่งแต่กู up สอง
誰であれ触れられたくない過去がある。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
もっと世界が開ける。
เดี๋ยวกูเข้าไปตัดเป็นช็อตไฮไลท์อีกทีหนึ่งไอ้เหี้ย
時の流れも全ての傷を癒すことはできぬ。
กูไม่เอาคลิปเต็มๆไปลงหรอกไอ้เหี้ยถ้าเอาไปลงกูก็ลง YouTube อะ
ปึ๊บปึ๊บ
武士と生まれた以上、
ปิดสอง
美しきものを滅ぼす定
ยังไม่สี่เลยพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปแลกแลกจะแลกอีกไหมมันจะได้แลกไหม
Enemy double kill.
จะสองสองไหม
You have defeated an enemy.
いつも貫くこといかずしのこと。
หนึ่งดิฟไม่ได้ว่ะหนึ่งดิฟสองดิฟอะใส่โป่งไอ้
เฮียเทวดามันเอา
หนึ่งดิฟสองดิฟใส่โป่งไอ้ด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ี มาทำไมวะไอ้เฮียไม่ไรประโยชน์เลยนะเว้ยไอ้เฮียเทวนัทเอาอันนี้ตายเกิด
บูชาข้า
หนึ่งดิฟสองดิฟใส่เอาไอ้เฮียยูเอผักนี้กู
破れるものか。
แม่งอุตส่าห์เปิดอย่างดี
誰であれ触れられたくない過去がある。
หนึ่งดึบสองดึบไฟโป่งอี
You have defeated an enemy.
ไม่ใช่หนึ่งดึบสองดึบแล้วก็ใส่โปกับกูสตันแบบหนึ่งดึบสองดึบอะ
พันนิกกูไม่มีนะบอกไว้ก่อน
หนึ่งดึบ
彼らは不審者のなぜ私の
An enemy has been defeated.
บอกแล้วพันนิกกูไม่มี
ตรง โอ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูผู้ที่ไม่อยากเข้าวง เข้าไม่พอ
天下の破れるものか。流れもすべて
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
我競争の奥義を極めたり。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
天下の側権破れるものか。
An enemy has been defeated. แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฉลาดไอ้เหี้ยดู
An enemy has been defeated.
ดูเอกกูเล่นฟิกฟิกอันติเลย แต่นะเกมนี้เอาเหี้ยอะไรดีวะ
ความเผ็ดแบบนี้ก็บอกว่า
天下の石剣破れるものか。
แดงป้อมปี
Your team has destroyed a tower.
เริ่ม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
生まれた以上、美しきものを滅ぼす定め。
อาการเริ่มออกชัดเจน เหงื่อแตก จมูกเริ่มแดง ว่าปากผมกำลังพ่นไฟ ความเผ็ดมันรุนแรงมากจน
くらえ、
โหจากโดนแรกเขาที่กูโดนเขาไล่กลับอ่ะ
ป้อมเลน โจมตี Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
こが
แค่หมูเพื่อแก้เผ็ด แต่ดูเหมือนจะไม่ช่วย
我
Ultimate.
เดี๋ยว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Kill.
เผ็ดที่สุดในชีวิตที่เคยกิน
ล่างกูโดนอีก
หนึ่งวิเขาร้องถาม เดินต่อเพราะอยาก
คือกูจะ warp ลงล่าง
Your tower has been destroyed.
กูก็แบบไม่ได้ warp นะเพราะอะไรแม่งไอ้สัตว์เจอกูจะเกิดไฟอีก
ฟรี
我教頭の奥義を極めたり。
แม่งไม่ตอนแรกกำลังจะกำลังจะคิดเลยว่าจะ
น้อยกว่าและรู้สึก
warp ไปเลนเลย
กลมกล่อมและช่วยไฟในปาก
彼らは不思議に思うだろう。
An ally has been defeated.
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
ความในมือถือเพื่อจะบอกเจ้าของร้านว่า
くらえ。
อาหารอร่อยมากและเผ็ดที่สุดในชีวิต เขาเดินไปที่เคาน์เตอร์ ยื่นแบงค์หนึ่งพันบาทให้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านรับไปแล้วทำท่าจะถอน
時の流れも
บอกผ่าน
全ての傷を癒すことはできん。
เจ้าของร้านหรือคุณลุงและคุณป้าตกใจแล้วรีบปฏิเสธ No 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 เคิร์ตยืนยันจะให้บอกว่า for you delicious จนสุดท้ายเจ้าของร้านก็รับไว้ ไหว้ขอบคุณและยิ้มอย่างมีความสุข
เอาเดี๋ยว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 เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
Ally has been defeated.
สวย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 
An enemy has been defeated. Ally has been defeated. Enemy double kill.
เหี้ยแม่ง
ตัวนี้ว่าเป็น Life Saver หรือตัวช่วยชีวิต
Your team has destroyed a tower.
เงียบ มีลิงก์แปะไว้ด้วย เขาชม
ฮะเกมนี้ออฟเราคือสุก้าเหรอ
บ้านเมืองไทยว่าดูแลได้อย่างเรียบร้อย
อืม
ก็เห็นนิดหน่อย ฟิลิปปินส์คนที่สื่อสารภาษาอังกฤษง่ายกว่า เคิร์ตเดินไปตามทางเท้า สรุปความประทับใจในมื้อแรก แม้ปากยังไหม้
私。
退路はない。ただ前に進むのみ。
เขาสังเกตว่าคนที่นี่หรือคนไทยดูไม่ค่อยตื่นเต้นกับยูทูบเบอร์
ไอ้เหี้ย ไม่จริง
この僕に破れるものか。
คุยนะ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Enemy double kill.
แม่ง เข้ามาเข้ามาโดน skill สองกู
ประจำตัวพร้อมภาพของเด็กเดินจากไป
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. Shut down. Double kill.
skill ไม่มี
我
Your tower has been destroyed.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Triple kill.
สัตว์
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไอ้สวน
Your tower has been destroyed.
มึงใจเย็นๆนะพระอิศวรเมียกูกัน
An enemy has been defeated.
กูไม่ค่อย
誰であれ触れられたくない。
เอาเลยเอาเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เหี้ย แล้ว skill กู
ชิบหายละ
ยังไงเพื่อน
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเฟิร์กกูไม่หนีละกูอยู่ในพุ่มต่อ
ล่างบนบนอย่าบนหน่อยพี่
An enemy has been defeated.
我教頭の王女
Shut down.
ขอโทษด้วย
死ぬことに
นี่คือเมื่อกี้กูตันโดนนะที่ได้นะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไอ้ที่แต่กูตันไม่โดน
Holy Dragon has been defeated.
のもまた勇気がいるものよ。
ผมแม่งทรงอะผมผมแม่งจะทรงงานหนักกว่าป่ามัน
รวมตัวต้องการกำลังเสริม ฉันจะไปเลนมังกร รวมตัวต้องการกำลังเสริม
Everything Jingle Bell ไอ้สัส
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
退路はない。ただ前に進むのみ。
ไอ้เหี้ยเราจะแพ้เหรอวะไอ้เหี้ยเกมพลิก
聞けばおのずと
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที creep เลนมังกรที
Dark Slayer has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โอ้กูมั่วกูมั่วจัดไอ้เหี้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
skill กูมั่วจัด
Ultimate.
หนึ่งกูไม่มีว่ะไอ้เหี้ย
แม่งหิวหมดเฮ้ยเหี้ย
傷
หิวโดยใช้
เลนกลางของเราถูกโจมตี
はできぬ。
เข้าไฟอย่างมั่วเลยไอ้เหี้ย กูเห็นแบบๆนี้
เชี่ยซูก้า
彼らは不思議に思う。
Shut down.
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
แม่งทำเหี้ยอะไรแม่งไม่ได้เลยปะเลยนะ
You have defeated an enemy.
จิ้มไม่โดน
เออทำไม
Your tower has been destroyed.
ฮะโอ๊ยแม่งขยันแยกดังจังวะนี่แล้วออฟกูทำเหี้ยอะไรได้บ้าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ない。
นะสงสัยแล้วว่าออฟ
Your tower has been destroyed.
กูว่าถ้ามีน่าจะมีน้อยว่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
武士と生まれた以上、美し
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ลึกเกินว่ะ
定め。
มามา
กำลังไป
ฮะ
ดูบนดูบนดูบน บนบนบนคิวบอส
เคลียร์ creep เลน Dark ที
สังเกตอะ
時の流れも全ての傷を癒すことはできぬ。
ตรงมาตรงมาสิ
我教頭の奥義を極めたい。
ไม่ได้ไม่ได้ skill ไม่มี skill ไม่มี skill ไม่มี
An ally has been defeated.
โอ้ยแล้วทำไม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ถึงแม้
เคลียร์ creep เลนมังกรที
skill สองกูจะไม่โดนแต่กูก็ได้ kill
อืมไอ้เหี้ยแม่งยืนเอ๋อกันอะร่างก็โดน ฟ้าเพิ่ง
誰であれ触れられたくない。
You're not worthy.
กด skill หมดแล้วคิวก็อดอะ
破れ
กูจิ้มใครอะ
อีกเดียวตอนสุดท้าย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้เหี้ยมัน สัตว์
聞けばおのずと世界が開ける。彼らは不思議に思うだろ
ทำไมออฟทำไมออฟเล่นเรา
う。なぜ私の刀に別の
อนาถาจังวะ
กูก็ไม่รู้มันไอ้เหี้ย
人間の名が刻まれているのか。
มึงเล่นยังไงเนี่ย
Ultimate.
อย่าบอกนะคือออฟกูมันแพ้คิวก๊อตต้นเกม
น่าจะใช่
เออ
โจมตี Dark Slayer รวมตัว รวมตัว
คือตายคาตีนเนี่ย
โจมตี Dark Slayer
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
刀を握 る資格などない。
กูกูไม่หิวไอ้ออฟเลยไอ้เหี้ยออฟแม่งไร้ประโยชน์อะฮิวไปเหมือนแม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
เชื่อกูไม่พร้อมเหรอเพื่อน
生まれた
Has been defeated.
生き物を滅ぼす定め。
เคลียร์ creep เลน Dark ที
มันมีตัวเป็นไอ้เหี้ยต้นไม้ไม่ดูเหี้ยอะไรเหรอต้นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้คุงมึงไม่ดูเหี้ยอะไรเลยเหรอมึงไม่ดูเหี้ยอะไรเลยเหรอ
Onslaught.
เฮ้ยเหี้ย
時の流れも
มั่นใจมันกัน
全ての傷を癒すこと。
Double kill.
をもって攻める。
กลับไปกันบ้านก่อน บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยไม่คีบคีบด้วย
Dominating.
誰であれ触れられたくない過去がある。
เหี้ย
くらえ。
ใจหายเลย
石を貫くことにのごとし。
กูปล่อยพวกมันสองตัวไปทางนั้นอ่ะกูจะไปเลนล่าง
罪深き手に。
แล้วคิวก็แม่งบ้าเฮียแม่งจะวิ่งแบบวิ่งแบบเกิดมาปุ๊บวิ่งวิ่งผ่ากลางมาเลย
อ่าถ้ามันวิ่งฝ่ากลางมันก็จะอันอันนี้โง่ไหม
聞けばおのずと世界が開ける。
น่าจะวิ่งแบบฝ่าเลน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 มา แบบ
Your team has destroyed a tower.
ใช่ หรือไม่ก็แบบวิ่งล้อป่าไอ้เหี้ย
หมายถึงกูจะ
หรือไม่ก็แบบวิ่งล้อป่ามา
An ally has been defeated.
มึงมึงมึงเขาดิต้นไม้อยู่กับกู
Legendary!
Ultimate.
support support ไม่ดูทีม
Your team has destroyed a tower.
support ไม่ดูทีม
Your team has destroyed a tower.
พี่ชายครับพี่ชายไม่ยอมดูทีม
An ally has been defeated. Legendary!
ถูกพี่
Shut down!
ถอย
โทษทีว่ะพี่
มามาตีเร็ว ปังมาไปเลย ไปเลย
<laughs> มันคือแผนยังไงล่ะ
ตีกู